สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พาเขาคั่วคือเก่าละจ้า สิมาอ่อมปลาดุกเนาะ ปรุงด้วยวะ
ปรุงเลย
ใส่เกลือไปเลยใส่น้ำปลาแดง
เก่งมากนี่
เดี๋ยวเราจะเอาไปขัวเนาะก็ได้ ปรุงเลย
ใส่ข้าวคั่วแล้วพี่น้องเด้อข้าวเบื่อข้าวเบื่อเรื่อง ภาษาไทยจะไปเลย
ขังเลยเนาะ
อืม บอกวิธีออกเด้อ
อันนี้ผักอ้อมพี่น้อง อีหยังก็เขินว่า เขินว่าละบ่
เอาว่าหลักลูก
เขินว่าละชีโน่ บ้านเขาเอิ้นผักอันน่ะอยู่ฝั่งลาวเอิ้นผักผักหมักไส้ แต่ก็มีผักชีลาวต้นหอมมะเขือเนาะจ้ะ ขะแยง นี่แนะนำพี่น้องมื้อนี้ส้มปลาจ้อมนะจ๊ะ คั้นนี่แหละอีกสองมื้อจั่งสิกินได้ปลาซิว
เดี๋ยวค่อยใส่เนี่ย
หอมพี่น้องเอ้ย หอมข้าวเบื่อ ถ้าเป็นปลาดุกนานี่คือสิแซ่บคักเนาะ
จะได้กินยา
เอามะเขือใส่ก่อนพี่น้อง
ทำยังไงได้คนเราเลือกเกิดไม่ได้ คนเรามีเกิด
ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ
นะ
ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บจ้ะ นี่เลยพี่น้องเอ้ยอ่อมปลาดุกจ้ามากินนำกันเด้อข้าวแลงมื้อนี้ หอมผักขะแยงหอมอันนั้น ผักชีเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ มาคอมเมนต์เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เนาะ กินอ่อมปลาดุกก่อน สบายดี
ตาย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 